สบัสดีเอฟซีทุกคนมอน,นี้พบกับสองซีไลสแนลอีกแล้วมือน,นี้ก็คือมาซ้อยแม่เท่าดำนาพี่น้องนี่อยู่กับแม่เท่านาะเราพาหมักนัดให้กินนี่คือสมใจหลานทรายเนาะที่มาดำนามอนี้พิเศษเนาะที่มาดำนาสอยเพื่อนจะแต่เกิดเป็นคนกรบมโบเคยดำนา เมื่อนี้มันเป็นครั้งแรกเราไป่น้อเมือ่อวนี้เพราะว่าเราแล้วน้ากอนก็นกนเลยมาซอยเขานะดำครื่องหนึ่งแล้วก็ขาดเครื่องหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นดินเนี่เป็นดินที่แบบมันดิดนทรายแบบอาจจะเป็นแกนที่เัาดำแปลว่าเอาปักเจ็บมือนะถ้าเอาแบบาขาดไว้เลย แต่ว่าเขาขาดด้วยนี่นี่อาจจะมันได้ยุมันบกแห้งทำไปแบบเขาขาดไวเลยเดี๋ยวมันแข้งไป้องนี่น,น,น,าาน,น,นี่ที่ดำที่ดำแล้วเนาะที่ยังบทันดำนยุ่น บบสำหรับปีนี้แบบพ้นตกตกบ,บ่ปก,กติก็ <c oughs> เลยว่าเดือน7ยังบ่เดือน7ก็ยังบ่ทันแล้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮามาซอยเพิ่นมาซอยเอาแห้งนี่แหละพี่น้องแต่บางคนเขาก็มารับจ้างแต่ว่าข้าพเจ้าก็มาซอยฟรี แล้วพอเฮาเป็นไอ้น้องกันแล้วก็ทางแม่เพิ่นเฮาก็เอิ้นแม่เฒ่าอาของแม่เนาแะแล้วว่าถึกเอิ้นแม่เฒ่าแม่เฒ่าน้อยถ้าเป็นเปนเใสกับภาษาลาวาลา,าวลุ่มนี่นะาาบรูกอะยโนเนาะอะยโนแก ถือว่าให้ตัวนี้ถือว่าให้ที่ใหญ่ที่สุดเห็นป่ะว่าให้ได้เลยพี่น้องเอาสีไปเบิง่งเพิ่นอ่าไทนาเนาะตัวนี้ถือว่ายังปฏิคาดตัวของเบิง่งจีนเนี่เป็นพอมอมเนาะอันนี้พอบุญหม่เป็นไทานาเก๋งเลยพี่น้อยนี่ đáng nah. cá thì xì đầm thì bảo ngàm kiểu gì nó ngàm khá đạt wow nặng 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 Mì ไปเบิรงเขาเจ้าดำนาอยู่อยู่ที่นี่แหละใกล้ๆก,กับนามเมทเอาเนาะสีเบิรงอยู่ข้างๆเลยพี่น้องอ๋อหายแบใหญ่เออเบิร์งเจ้าดำนาตัวกวางเติบ์พายตัวนี้เป็นเอชอ,ช,อชื่อเจอเจอแต่วันจันทร์แต่ว่าชื่อตะไใมใหมช่ชาโจาะกับต้นปิดลืมอยู่ ลอยคุณลอยเลยลอยคุณลอยแมทมาลองเพปรู้ช่วยด้วยน่าเอาไู้ช่วด้วยอันนี้นีันก็นื่งยากมีก็ช่วยด้วย่อิ้นยปลองมาเริ่มใจนอ อาหารที่ก็ตอนหับพี่น้องเลยอาหารสุดยอดคือแกงไก่บริตมเห็ดเป็นแกงหรือว่าออกเนาะออกไก่ปลาเคิงเละเมินน่ะชื่อต้องเมินกี่อ่ะ พี่น้องมือนี้มาดำนามามาพี่น้องมานี่คือกา นคนมาลายอยู่ประมาณสิบคนตอนนี้นะพระเจ้าดำนาเก่งๆแต่ว่าข้าพระเจ้าดำสาพี่น้องพระเจ้าดำไวนี่ฝากเป็นกำลังใจให้เขาในเด้อพี่น้องเด้อทางเอฟซีขะเจ้าอยากได้กำลังใจพี่น้อง มีความสุขบัดน,นี้บางคนก็นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอำนวยการเองแล้วก็บริหารเองบู <c oughs> มีภัยแบบ <c oughs> เป็นหัวหน้าเองพี่น้อง <c oughs> นี่คือความสุขของส้นเผาบรูกาตาง นี่กะเลิกเที่ยงได้ประมาณสีให้เลยเพื่อได้สีให้กำลังสีขึ้นเมื่อกินขา้ขนาวข้าวนำจำปาเนาะที่ยังปร่ทันกินกะประมาณตอนนี้กะประมาณบ่ายแหละประมาณเที่ยงบ่ายประมาณสองโมงสสองนาทีแล้วกะสีกกับกินข้าวแล้วกะลงต่อ ต้องดำนาต่อพี่น้องเพื่อที่ได้ซองให้เมื่อกินข้าวแดดแห้งพี่น้องวันนี้นะเกือบแตกหกัก

ตอนนี้ก็กินข้าวแล้วที่เหียมห้อยเลยพี่น้องผักพอนหลังจากผักพอนแล้วก็สีไปดำต่อพี่น้องได้ไฮนึงก็พอหรือวซองให้ไม่ลรถ้าได้ก็แห้งดีอาจจะบ่ได้เพราะว่าแดดก็แห้งแห้งพี่น้องบรรยากาศตอนตอนบ่าย ก็มาขึ้นจากนาแล้วดำเรียบร้อยเลยพี่น้องแต่ว่าตอนอ่าก็เลยบ,บริถายเพราะว่าพาเรื่มแล้วก็ฟ้าดังเนี่ยก็เลยบ,บริถาย,ยากพี่น้องแต่ว่าสูงนี้ก็เลิกเลิกลากันไปเลยพี่น้องเอ้ยนีย่มาซอยทางมเมถาวรเนาะนี่บางคนก็หับจ้าง บรรยากาศดีดีพี่นอ้องหลังจากเลิกตำนาแล้วกลมาสีกับบ้านนี่พี่นอ้องนี่คือสินทางดินแดงที่มาจากจุดซุ่มบอลทีเขานั่นหลังจากนี้ก็าข้าพเจาสิีกับไปางานมาพักพรนี่ยเป้าเมตตาอันนี้เคยว่า,าบ้านนาส่วนลายมาเมตนาอมไอแอมแถวนี้เนาะเขตนี้ ไปเจาะไยงัวเข่าขคอตอนนี้เขาก็มาหอดที่เฮือนเรียบร้อยเลยไปน้อง ก็รู้สึกเมื่อยแล้วก็แต่ว่ามีความสุขเนาะที่ได้ช่วยพี่น้องดำนาช่วยเมเทเาหานะ้ำที่ได้ดำนาสำหรับปีนี้แล้วก็เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจเพื่อจะเหตุคลิปต่อไปบายบายพี่น้อง